นี่ไงปลอมไอ้สัตว์นี่ดูนี่ก็รู้ว่าเนี่ย มันต้องมีคำนี้ แล้วมันมี3อันอ่ะ มันต้องมาคู่เดียวดิ ไอ้สัตว์มาซ้าย3อันเลยเปล่าพี่เอกขำเลยครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณใหม่สุคนธวาครับ
ก่อนสิ้นปีครับ มาเอาของหน่อย ที่เอกราชส่วนมะลิการช่างครับ กดตั้งแต่ได้เจ้า Mark II มาที่ใครดูคลิปนะ ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย ผมได้ของมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้จะเสียงไม่ดีหน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ไมค์ ผมกดของมาแล้วนะ จากยาฮูนะเนี่ยมาแล้วนะนี่ แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ แต่มาช้าไปนิดนึง มาช้าไปกับงานโชว์ แต่อันนี้ก็เข้าใจได้เราไม่สามารถกำหนดเวลาอะไรได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่โกดังว่า ผมได้อะไรมาบ้าง ผมกดอะไรมาบ้าง เดี๋ยว unbox กันที่เอกราชสวนมะลิการช่างเลยว่า แหมมันแจ่มจรัสจัดจ้านหรือว่าโดนญี่ปุ่นตุ๋น คือเดี๋ยวว่าซอยไหนวะ โอเค ถึงละไป เดี๋ยวก็รู้ญี่ปุ่นตุ๋นเปล่าไฟใหม่มาเก่าไฟเก่ามาใหม่ อินทามระครับ กว่าจะขับมาได้ขับมาให้พี่เอกดูหน่อยพี่เอกไม่เคยเห็นรถ โอ้ขยันขันแข็ง นี่ของผมคนเดียวเนี่ย เฮ้ยเรา unbox เลยสวัสดีครับเรา unbox เลยเรา unbox เลย
อันไหนอะ อันมะเขืออันไหนอะ
แกะไงแกะไงแกะชมแกะชม
ตั้มแกะดิ แกะไฟเนี่ยพี่เขาพี่เขารีบโทรตามตลอดเวลา
ญี่ปุ่นบอกของใหม่ เรามาดูครับโดนตุ๋นหรือเปล่า แต่เราว่าไฟนี้ไม่ได้มาจากญี่ปุ่น เราว่าไฟนี้มาจาก ต่างประเทศ ไปเล่นเว้ย เฮ้ยใหม่เปล่าใหม่เปล่า ปลอมหรือเปล่า ไอ้เหี้ยดูซิลิโคนติ้นเลยปลอมครับ
เขาบิ้วมาแล้วมั้งพี่
มึงไปดูไฟรถกูดิข้างหน้ามันมีเขียนว่าไอ้คอยโตะป่ะ นี่ไงปลอมไอ้สัตว์นี่ดูนี่ก็รู้ว่าเนี่ยมันต้องมีคำนี้
โดนแล้วล่ะ
ดิซี่จะใช่หนาไปจริง
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม กูโดนแล้วล่ะ 414นะครับไฟมุมสภาพสวย ไม่แตกลายงาครับ เหมือนมึงลุ้นไพ่อะ
ป๊อกแตก
เฮ้ย นี่ท่านผู้ชมที่จะซื้อของยาฮูมันหนุกตรงนี้แหละครับ ถ้าท่านทำใจได้นะครับ แต่ถ้าท่านทำใจไม่ได้ไม่หนุกครับเอ้ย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 ไม่แตกเว้ยวิว วิว
แตกหน่อยพี่
วิว ได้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  นิดหน่อยรับได้ โอ้โหคนละสีเลยนะ นี่ไม่กว่านะ ไอ้เหี้ยรถมันก็คันเดียวกันทำไมมันอย่างงี้วะโอเคจบไปหนึ่งชิ้นจบไปจบไปจบไป413ฮะแผงประตูไม่ต้องแกะเลย ถ้าแกะเละ ขึ้นเลย อันนี้แผงประตูแน่นอน นี่คือ ไฟหน้าคู่ แล้วมันมี3อันอ่ะมันต้องมาคู่เดียวดิ
ออกขวาซ้ายไง
ไอ้จัดมาซ้าย3อันเลยเปล่าพี่เอกขำเลยครับ
เป็นคนที่เป็นผู้โชคดีในเรื่องพวกนี้
พี่ผมต้องการซ้ายขวาผมไม่ต้องการซ้ายหมดเลยขวา
ขวา
อันนี้ก็ขวาไอ้จัดขวาสองไววิวอันนี้แหละครับท่านผู้มีเกียรติครับ
ขวา
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
แช่แช่
ถ้าหวานหรือแก่ถ้าหวาน
Excuse you sir ได้หนึ่งคู่กันหนึ่งข้าง
เวลาแบบชา
ขวาขวาซ้าย
นี่แล้วมันต้องมาสุดท้ายนะ เมาส์มอยกับพี่เอกเสร็จแล้วครับ ก็ตามนี้นะครับผลประกอบการ ไฟหน้าที่ได้ ไม่ใช่ไฟหน้าแท้ ของคอยโตะมั้งผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะ แต่ก็เป็นไฟหน้าที่ส่งมาจาก ปักกิ่งครับ จีน ก็ใช้ได้แหละ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับก็ดีกว่าไม่มี แล้วก็ยังมีของอื่นอีกมากมายเดี๋ยวเราไปรื้อกันอีกทีที่บ้านมั้งแต่ที่บ้านแหละ ไม่บ้านก็360 Car Shop แหละแต่ว่าสิ่งหนึ่ง ก็เนี่ยครับคือความ สนุก ปนทุกข์ ของการกดของยาฮู เราไม่มีทางรู้ได้ว่าเราจะโดนตุดเมื่อไหร่เราจะได้ของมาที่เราต้องการไหมนะครับแต่สุดท้ายก็เท่าที่ผมเคยกดยาฮูมานะกับตู้พี่เอกลาดเนี่ยก็ เคยไม่ได้อยู่ 2-3 ครั้งแต่ไม่ได้เนี่ยก็ทางตู้ก็รับผิดชอบไปนะครับเพราะว่าเรากดไปเขา offer เรียบร้อยแต่ว่าของไม่ส่งมาหาเราสักทีเราก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายถูกไหมเพราะเราไม่ได้รับของแต่ว่า ในส่วนที่เคยสั่งแล้วเจอโกงก็เคยเล่าให้ฟังมาแล้วว่า สั่ง พวงมาลัยได้ฝาแต่สั่งแต่ได้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับมันบางทีเราอ่านภาษาเขาไม่ขาดสองบางทีมันก็เป็น ทริคของคนขายที่ ญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องอ่านถึงอ่านแล้วก็ต้องทำใจครับก็ต้องทำใจ แต่ก็ถือว่ารอบนี้ไม่ได้แย่อะไรสั่งไฟไปหนึ่งคู่ แต่ได้มาสามเดี๋ยวกลับไปดูต้นทางอีกทีว่ามันขายสามอันเหรอ แปลกเว้ยทำไมมันเราสั่งไปคู่หนึ่งแล้วมันขายมาแล้วมันส่งมาสามอันเท่ากับว่าผมซื้อมา31,000 เยน ก็6,000กว่าบาท ข้างละ2,000ก็ถูกดีนะ ถูกกว่าไฟซิตี้ พี่ฝนอีก ไฟซิตี้พี่ฝนเบิกศูนย์3,400นะ ที่ถูกกว่าอีกนะนำเข้ามานะครับ ถึงต่อให้จากจีนก็ยังถูกอยู่ดีอะนะครับ เดี๋ยวยังมีของอื่นๆอีกมีโบชัวด้วย เดี๋ยวเราไปแกะกันต่อ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนเดี๋ยวอันตราย ขับไปด้วยคุยไปด้วย มันอันตราย นี่คุณกลับมาได้พักยัง
ยังเลยครับ
ลงจากรถมาแล้วกี้คุณได้ยินเสียงว่าอะไร
เปลี่ยนไฟหน่อยครับ ค่าเดิมเลยครับ
ถ้าเดินไปเหรอ
ค่าเดิมเลยครับ
เดี๋ยวได้ไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างกุล360 คาช็อปเขาจัดให้ ไฟใหม่ทุกอย่างก็ดีขึ้น ตามสูตร ถอดกระจ้างแล้วก็หลุดเลยน็อต4ตัว เดี๋ยวจะเปลี่ยนไฟมุมด้วย เดี๋ยวรอไอเอิร์ธมาเสกน้ำยาขัด3ที โอ้โห ไม่คนละเรื่อง เฮ้ย บ้าไปแล้ว อะไรครับเนี่ย สวยขึ้นไหม
Very good ครับ
ไปได้กูเลยเหรอ
ใส่ก็เดิมเยอะ
ไม่คนละเรื่องเลยเนาะเราก็ว่าข้างนี้ใหม่แล้วนะไอเนี่ยไอ้ที่แม่ง แต่ปลอมนะครับ Made in China แม่งบอกว่าของโตโยต้าตอนกูกดเลย 30,000 กว่าเยน โรงงานแท้โตโยต้าสำหรับ Mark II GX81 หนึ่งคู่ด้วยนะ
หนึ่งคู่
ไอสัตว์มึงไปเอามาอีกอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูดิ นี่ ล่างมาล่างมา สั่ง2
ได้ถึงสามนี่
ได้ถึง 3จะบอกให้ดูนี่ข้อแตกต่างมานะโตโยต้าคอยโต อันเนี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเห็นปะ คำถามคือ เราทำให้มันเป็นคำว่าโตโยต้าได้ไหม ไม่ยากก็แกะโคมนี้ใส่อันนี้ เพื่อ ก็ช่างแม่งมันเด้แต่ประเด็นคือมึงวางไฟลงสิ ให้กูมาทำไม สั่ง2ได้3อาจารย์ครับ บรรเลงครับอาจารย์
ใครเห็นก็ว่าแท้
ไปดูหน่อยวะ อุ้ยตายแล้วขมุกขมัว ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเปลี่ยนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณของเล่นเยอะนะ มาอีกแล้วของนี่ครับ ซื้อมาเนี่ยนี่ไง ที่อยากได้ครับท่านผู้ชมรถเราไม่มีครับเท้าแขนไอ้ที่แต่นี้ไม่มีลำโพงว่ะคันนี้มีลำโพง แต่แผงประตูนี้ก็สวยว่ะ เนาะ
ซื้อจากไหนมา
ยะฮูไง คิวที่น้ำมีครบหมดเลยป่ะ
ซื้ออะไรครบ
เสียเลยป่ะ
นี่หนึ่ง
สองโหแจ๋วเลย อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่เราอยากได้ครับคิวรีดน้ำอันนี้เพราะว่า อันเนี้ยมันขาดหมดแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยแล้วต่อมือเปิดเนี่ยเอิร์ธกูซื้อเพราะอันนี้ด้วยนะ มึงหาดีๆมันอยู่กับแผงประตูหลังข้างหลังหรือเปล่ามึงหาดีๆไอ้น้ำตาลน่ะ
อยู่แม่งต้ม
ไม่ต้ม นี่ไง
ก็ไปอยู่ในนั้นได้ไง
นี่คือสิ่งที่สำคัญแผงประตูไม่ได้อยากได้นี่มึงว่ากูบ้าปะ
เออซื้อเลยเฮ้ย อ่า อันนี้คือรุ่นนี้เลยปะ
แต่มันไม่เชนมันไม่ใช่ไฟลูกแก้ว ไม่หลับไม่นอนเปลี่ยนไฟหน้าเสร็จครับต่อเนื่อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่มาดูกันนี่ Injector Shop ล้างหัวฉีดครับ เอโปติสั่งบอกต้องล้างด่วน แล้วมันก็เข้าทางเลยนะอู่เนี้ย ปิดเที่ยงคืน ปิดตีหนึ่งทางของเรา รอดูรอดูรอดูค่าหัวฉีดจะเป็นยังไงจะได้เปลี่ยนหัวฉีดกันไหมหรือจะได้ทิ้งรถกันไว้ที่นี่ หรือจะมีอะไรชิบหายกว่านี้อีกเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่งก็รู้ละ
กองรถยังสวยเลยพี่กองยัง
กล่องยังสวยอยู่อีกเหรอ เฮ้ยคุณพูดไปเล่นไป แล้วดีหมดทุกอย่าง แล้วเอ๋ให้มาล้างทำพระแสงเลเซอร์อะไรวะแต่ก็ล้างก็ดีแล้วจะบอกท่านผู้ชมว่าหัวฉีดเราก็อย่าไป ตกเป็นเหยื่อของอะไรนะมันมีร้านหัวฉีดตรงนี้มันมีอย่างร้านพิกิตอย่างเงี้ยมา ล้างเลอะก็ไม่กี่บาทรถของท่านก็วิ่งดีขึ้น ยิ่งท่านรื้อออกมาแล้วรู้สึกว่าหัวฉีดท่านดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้สบายใจกว่าเดิมอีกถูกไหม แล้วรถกูวิ่งไม่ออกเพราะอะไรวะ อ่ะอันนี้คือล้างเสร็จแล้ว
ใช่ครับ มา test อีกรอบ
แล้วแต่มันก็เท่ากันเลยนะ สองอันที่สองน้อยกว่าหน่อยป่ะ นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ผลใหญ่ หรือว่ากล่องเบนซินตันวะ เสร็จภารกิจอีกหนึ่งวันครับ ก็ เป็นวันดีๆ ของ โกโก้นะครับก็ทำไมหน้าจอมันเป็นเมือกขนาดนี้ แต่คงต้องตามแก้ปัญหาครับหนึ่งก็คือเดี๋ยวกลับไปหา มงคลโช้คอัพครับในเรื่องของโช้คที่องศาไม่เท่ากันเพราะเวลาขับเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยหรอกแต่เวลาขับแล้วมันยันข้างหนึ่งนะครับ ไฟรั่ว นะครับแล้วก็เรื่องท่อเริ่มชอบแล้วแหละอาจจะไม่ทำให้มันเงียบนะเพราะมันจะได้มีเสียงเวลาไปออก meeting นะครับเราลองดูกัน ว่าเราแก้ปัญหาจบไหม โอเค ดีขึ้นนะครับ ล้างหัวฉีด ที่พิกิต Injector Shop 345 346 347จำชื่อไม่ได้สักที ผมก็ใช้บริการพิกิตตลอดนะครับ ก็ล้างหัวฉีดดี เปิดดึกก็ถือว่าเรายังมีเวลามาล้างได้นะครับ ก็อาการดีขึ้นเลย หัวฉีดเดิมมีค่าดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่า range ปกติ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ มันได้ยินเสียงไหม ในเรื่องของ range dynamic ก็ดีหมดนะครับ โดยรวมโอเค นะครับ ก็กำลังกลับบ้านละ ก็1วัน อุ้ยได้ยินเสียงปะ ก็เป็น1วันของ การทำรถ Mark II ครับ สนุกดีตั้งแต่เช้าไปเอาของ นะครับ ที่พี่เอกลาด ใส่ไฟหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก็จะใส่แผงประตูเองครับ ลอง modify เอง แล้วก็เดี๋ยวจะไปแก้ไฟให้ไฟตัดหมอกมันติดด้วย เพราะว่าตัดหมอกโคมไฟใหม่ที่มาจากจีนเนี่ย กับโคมไฟ original เนี่ย สายมันออกมาไม่เท่ากัน น้องที่อู่เขาก็เป็นช่างยุคใหม่ก็อาจจะไม่เก่งเรื่องไฟ ก็เดี๋ยวจะต้องหาช่วยหาข้อมูลกันนะครับ โอเค ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณมากๆ ขออนุญาตสนุกกับการขับรถที่จากอืดกลายเป็นกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย แต่เดี๋ยวจะรายงานผลเรื่อยๆนะครับว่ามันกลับมาเป็น 1J ไม่โบ VVTi แบบสมบูรณ์แบบหรือยังนะครับ โอเค ขับรถก่อน ขับรถไปคุยไป มันอันตรายถนน
ทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณใหม่สุคนธวาครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันแล้ว
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
<laughs>
นี่กะว่าจะไปงานโอสโมกเลย
เออ มันเป็นรถเกี่ยวกับอะไรบ้าง
งานโชว์รถงานโชว์รถนี่มีน้าออสไปไง
อ๋อ
น้าออสแล้วก็มีไอ้ส้มแต่ไม่รู้ได้ไปไหมนะ
ทำไมอ่ะ
หลังเสร็จเหนื่อยก่อนกลับบ้านไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ล้างขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องไป
โอสโมกหน่อยแล้วก็ อยากไปดูที่ด้วย
เอาไว้จัดงานเหรอ
เปิดจัดงานกาแฟเช้าได้
เออดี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 อันนี้ดี
คุณจะไปกับผมไหมล่ะ
ไปดิ และ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเปียก
ชีวิตกูอะ
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
ยกเว้น
แต่ทำแต่ละอย่างอะ จะต้องปวดเยี่ยว
<laughs> ไปไหนอะ
กูโคตรไม่เข้าใจตัวเองเลย
เฮ้ย
เยี่ยวเหลืองด้วย
เออวันนี้ยังไงนะเดี๋ยวไปกี่โมงอันนี้ไปกี่โมง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเช็ดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งพักผ่อนแป๊บ แล้วเดี๋ยวก็เดินทางเลย
อ๋อ เดินทางเลยไปทางไหนไปทางไหน
ยังไม่รู้เลย
เอาเหรอ
40 นาทีเดินทาง
อืม
นี่จะดูทุกอย่างเลยเหรอ ไอ้สัส
เธอส่งยิ้มมา
ล้างรถเสร็จแล้ว กำลังจะไปงานด่วนครับไม่มีอุปกรณ์เลยคือจริงๆก็ไม่ได้กะไปแหละบอกตรงๆนะครับแต่พอดีว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ โอ้โหจะเปิดกันก็คือวันที่30ใช่ไหม29 30เนี่ย29ก็พอดีเจ้า Mark II เนี่ยไฟหน้าไม่ติดนะครับก็พอดีว่าช่างก็โทรมาบอกคิวว่างก็เลยเข้าไปทำตอนนี้ไฟหน้าก็ติดละก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราไปสโมกแล้วก็ไปดูพื้นที่ด้วยว่ายังไงตอนนี้กำลังขับเจ้า Mark II ไฟหน้าสว่างสุดๆเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่งานว่าไฟหน้าเป็นยังไงนะครับแล้วก็รถเริ่มวิ่งดีขึ้นเรื่อยๆละ ตอนนี้ก็เราไม่เคยไปเลยแล้วผมเป็นคนเกลียดการเข้าเมืองสุดๆก็ต้องรอดูกันครับเดี๋ยวไปดูสถานที่กันเพราะว่ามีเจ้าตูนอยู่นู่นมีวิทวินแล้วก็มีเพื่อนๆมีพี่ส้มแล้วก็มีน้าออส ก็วันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์สุดท้ายก่อนจะเข้าปีใหม่ก็ไปหน่อยแล้วก็เพิ่งโทรบอกเจ๊ฝนเมื่อกี้ก็โดนด่าชิบหายไววอดเลยนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไร จะโดนด่าไม่โดนด่าผมจะไปอ่ะ ใช่ไหมแม่ยังไม่ว่าอะไรเลยแล้วเมียจะมาพูดอะไรได้ใช่ไหม ไป
อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้
มาดูมอไซค์กันบ้างนี่อะไรอ่ะ โอ้โหดูประติมากรรม เนี่ย detail พวกเนี้ยครับ ไอ้พวกวาดพู่กันหางม้าเนี่ยอันนี้รถของคุณมาร์คมูนไอ นะครับเราเคยถ่ายกันไปละ อันนี้ได้ลม โอ้ เราจะ Infinite Motorsport อันนี้จาก Royal Garage ครับ นี่มาดูคันนี้กันดีกว่าแอฟฟรัดให้โคตรเท่เลยเว้ย นี่คุณดูดีไซน์แม่งสมัยก่อนเลยครับมันก็ต้องมากับล้อ Triforce Zelda ไอ้ตรงนี้หายาก ไอ้ดุมกลางเนี่ย รถท่านี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก TBK อ่ะ พวกวังกังสไตล์ของเล่นเขาแน่นเลยครับ เคยคุยกับเจ้าของก็อยู่ รถมันอร่อยจริงๆครับ พี่ต๋องไทยแลบพระราม 5 ร้านตั้งศูนย์ทัวริงครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแก๊ง KD Custom Car ก็เป็นกระบะ mini trucking นะ พวกนี้เหมือนสมัยวัยรุ่นเลยเว้ย โอ้ คิดถึงกระบะคันเก่ากันมาได้ลม ล้อนี่เป็นลายที่ผมชอบมากนะ ที่โคตรได้ลมเลยอ่ะ กระจกหลังเปิดได้นะ setup ข้างหลัง อ๋อคุณก็ซุด body กันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นรถของโน้ต J C นี่ก็เป็น Z ครับ 240 นะครับ อันนี้ก็เป็น S14 สีดำล้อ Nismo GT4 เบรก R34 นี่รถของคุณพ่อพี่แบงค์ พ่อพี่แบงค์ Street Metal พ่อต้องหายาง snow มาใส่นะพ่อ เหมือนรถเก่าเราเลยนะ ผมว่าใช่ว่ะ โอ้โหคันนี้โลเว้ย โอ้วอลโว่คันนี้760ยืนหนึ่งเลยกูเนี่ย ไฟท้ายยาว อ๋อเป็นไฟท้าย ยาวปะวะจากฟิล์มเปรียว โคตรเฟี้ยวฟิล์มเปรียวนี่ค่อนข้างแพงจริงครับ ก็โดยรวมก็สวยงาม สถานที่ดีครับวาร์ดี mood ดีใช้ได้เลย เดี๋ยววันหลังเรามาขอ meeting Street Doc กันไหมวันนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอก เพราะว่า ถ่ายเปลี่ยนไฟหน้าอะไรทำกันหลายๆอย่าง เฮ้ยทำไมหล่อจังอะ
แม่งใส่ฟิลเตอร์
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
พอดี หล่อหรอไม่รู้ว่าแต่เมียเด็กมากเลย
เรื่องนี้ยอม
อันนี้ถามเองแล้วกันว่าหล่อหรือเปล่า
เรื่องนี้ยอม
แล้วเมียก็ไม่ขี้เหร่ด้วยเมียสวยด้วยแต่ผมยังสู้อยู่นะ
สู้สู้ผมรู้คุณสู้แหละ เรียบร้อยครับกับการ ออกอีเวนต์ meeting เล็กๆ สบายๆ สดชื่น สนุกดีครับ ก็ได้คุยกับพี่ๆ วันนี้ได้เจอเฮียบ้วยด้วย ได้เจอกับ หลายๆท่านนะครับ พี่เจมส์นะออสไอ้ส้ม ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันรวมถึงทุกท่านนะครับ รวมถึงสปอนเซอร์ด้วยตอนล้อ M1 นะครับเดินทางกลับแล้วตอนนี้ 4 ทุ่ม 7 นาทีพอดี ก็ จะไปมอบเมียครับ ไม่รู้เมียจะให้นอนกับหมาหรือเปล่า จะโดนด่าไม่โดนด่า ผมจะไปอ่ะ แม่ไม่ว่าอะไรเลย แล้วเมียจะมาพูดอะไรได้ เพราะว่าออกมาบอกเขาแบบฉุกละหุกนะครับ ก็จะพยายามไป meeting แบบนี้ให้มากขึ้นนะครับ ก็จะพยายามพาทุกคนไปดูแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมจริงเพราะว่า เปลี่ยนไฟหน้าอะไรไปแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายไฟหน้าให้ท่านผู้ชมดูด้วยเดี๋ยวอาจจะเป็น EP พิเศษ extra ตอนจบให้ดูไฟหน้านะเดี๋ยวถ่ายตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย see ya.